สวัสดีค่ะ วันนี้ พบกับ ใครคะ
คอมพิวเตอร์ค่ะ
ใครคะ มาทำอะไรคะ
ปล่อยปลา
วันนี้วันอะไรคะ วันเกิดใคร
มันเกิด
ระวังลื่นนะคะ เรามาปล่อยอยู่ที่ไหนคะ
ที่สะพานเทพ เรามา
ฝนตก
ที่เราเคยมาถ่ายกัน
ฝนตกด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ไปปล่อยเลยลูก ปล่อยใส่ เฮ้ยก็ปล่อยนี่ด้วยนี่ นี่แม่ลูกแก้มบ่เลย
เย้
อธิษฐาน โอ้แพก็สวยสวยนะคะ บรรยากาศตอนนี้
อยากขึ้นแพมันมากเลย
ปลาอะไรคะ ขอดูปลาหน่อยนะจ๊ะ จ้าปลาดุกนะคะจำนวนหนึ่งกิโลอ่ะปล่อยเลยอธิษฐานพี่ต้าจับ
แรงเลย เฮ้ยเราก็ไป เราต้องไปจากข้างนอก
อ่ะปล่อยอ่ะจับแขนป้าปาก็ได้ลูก อ่าไป
โอ้บายบาย
อธิษฐาน อธิษฐาน อธิษฐาน
มันมันมันมาอย่างแรก มันกลับมาแล้วมันก็ไปมันไปก็มา
ให้มีความสุขนะคะ ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยออกไปนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจร
ไปแล้วไปแล้วเหลืออยู่ตัวหนึ่งเหลือิตัวหนึ่งมันไป
ญ ไปแล้ว
อ้าวไม่ว่าขึ้น
บรรยากาศสวยมาก
คืนโคตรแรงทำไมมันเหลืออยู่สองตัว
<laughs> เดี๋ยวมันก็ไป
เออ มันเหลือสองตัว ขึ้นมาตัดขึ้นโคตรแรง หายไป
ใต้สะพาน
โอ้โหด้านบนโคตร
เจ้าของวันเกิดนะคะ อ่ะปิดคลิปให้หน่อยลูก
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมมาเจอใหม่กับพี่วัตเตอร์และกับน้องพิต้านะคะ
น้องพิต้าหันหน้ามาหน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะกับพี่กับน้องพิต้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ